สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาปัดตลาดฮะวันที่ไม่ใช่ปัดตลาดเดี๋ยวจะมาขายของในตลาดนะฮะวันที่สิบสามเดือนหกสองพันยี่สิบสาม โอเคใครที่เข้ามาดูนะฮะอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคลิปก่อนๆกดไลค์กันอย่างเยอะแยะ คลิปนี้ก็ขอด้วยอีกคลิปหนึ่งนะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมเหลือลอนดอนอยู่ไม่กี่ชิ้นเองเนี่ย ขายไม่ออกเฉยเลยแต่เหลือไฟหน้าเป็นบอสตันในตลาดก็ไม่น่ามีแล้วนะ ไฟหน้าลอนดอน เริ่มเวลาตัดราคาชาวบ้านกัน ผม ขายเจมพาวเวอร์ไม่ออกสักเม็ดเลย แล้วตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วด้วยเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่ากี่บาท เท่าไหร่ละ หนึ่งสองเก้า ไป วันนี้จะไม่มี live stream นะฮะก็เลยลงคลิปช้า ก็จะไม่มีไปอีกหลายวัน การเก็บเต่าทองต้องชะงักไว้ก่อน บอสตันหนึ่งสองห้าราคาดี ราคาดีแหละแต่มันขายไม่ออก ไอ้ที่รีท่อเท่าไหร่โอ้เหลือสามแสนเองอะเนี่ย โคตรถูก ขายไป สี่เก้าเก้าจริงๆห้าสี่เก้าอะถ้าเกิดแบบคนแบบรีหัวร้อนอะยังไงก็ขายออก ขายไปไม่เป็นไร ติดหลังคานี้มีคนขายอยู่สี่ล้าน ผมไม่รู้ว่านี่มาจากไหนนะอาจจะมาจากแคปซูลอะไรสักอย่าง วอสามไม่มีขายเอาไปหนึ่งเก้าแล้วกัน ลาย เหลือสี่สิบสี่ล้านแล้วอะไรเนี่ย ราคาตกอย่างรวดเร็ว ลายสโนว์ สามแสนเองอะ จริงๆมันก็แบบว่าเหมือนกัน ใส่สีป่ะ ไม่มี ไม่มี ขายไปหนึ่งเก้าแหละเผื่อมีคนแบบอยากได้ไปใส่เป็นเซ็ต เซ็ตมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยนะ เราไปดูอะไรแต่งรถซิ่งสิ มีคนขายอยู่สองอันก็คือ สุดจริงกับไม่ต้องไล่ ไม่ต้องไล่อะไรวะ ไม่เน้นแรง โอเคเรามีแค่สุดจริงอันเดียวที่คนอื่นเขามีกัน นอกนั้นเราจะขายล้านเก้า จริงผมเรามีไม่ต้องไล่ด้วยนะเดี๋ยวไปดูว่าจดหมายมาส่งกลับมาหรือยัง ส่วนในตัวมีอะไรที่ขายได้บ้างลายบูที่เก็บไว้ใส่เลยแล้วกันไหนๆก็ขายไม่ออก มีสองจุดแปด ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้วิ่งอยู่แล้ว เอาออกมาขายให้หมดเลยแล้วกัน จริงๆขายให้หมดเลยเป็นรถเปล่าไปเลย อันนี้ ขายไม่ออกก็ลองดู ส่วนเซตนี้ก็ได้ฝุ่นมันราคาดีป่ะ จริงๆผมไม่มีค่าภาษีพอด้วย จริงๆมันก็ยังราคาดีอยู่ ไฟหน้าถูก ราคายังโอเคอยู่ จะเก็บไว้ดีกว่า ค่อยขาย ขายอย่างอื่นไปก่อน สี่สิบสี่ล้าน อันนี้เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ ขอเก็บไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเสียภาษีอันนี้เป็นสี่แสน อันนี้ก็เสียหกแสน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้รอก่อนแล้วกัน รอ แม่ไม่น่าเรียบออกเลย รอของในตลาดว่าอะไรขายออกบ้าง เพื่อเราจะมีค่าภาษีพอ เจ็ดล้านหนึ่ง ห้าเจ็ด เจ็ดล้านห้า ไอ้ห้าเจ็ดล้อนี้อยู่กับกูมานานมากแล้ว แล้วก็ลาย ลายไฟ ไม่มีขาย ไม่มีขายก็ สองเก้าจะเป็นอะไรไป นกเจาะรู หกแสน ดูล้อนก โอเค แม็ก สามสี่เก้า ขายไป ไม่มีขายก็หนึ่งเก้า ขายราคานี้มาตลอดแล้วก็ไม่ออก สตาร์ท จริงๆเราไปแก้แค่เลขหนึ่งข้างหน้าก็ได้นะ ใบบิงโกนี่ก็อยู่กับกูมานาน หก หกเจ็ด ไข่มุกดำมีเจ็ดเม็ด เอ็น ไอ เหลือแค่ฝากระโปรงชิ้นเดียวเอง ดันอยู่ยกมงกระพันเท่านั้น เพชรดำ เอ้ยไข่มุกดำ สองแสนสี่ สองแสนห้า ก็ขายแค่สามเม็ดเอง ขายไป เจ็ดคูณสองแสนห้าได้เลยจุดสองแสนห้าเอ้ยสองหมื่นห้า แสนเจ็ดห้าร้อย แต่เจ็ดห้าพัน อ่ะเอาเจ็บในมาขายแล้ว โคตรจะเยอะเลย มีเศษ วี อาร์ ที่ขายไม่ออกเลย ก็ได้ซ้ำหลายชิ้นอยู่ ป้ายเหลืองหนึ่งอันลายอีกเพียบ ป้ายเหลืองใช้ไปอันนึงเลย เราขายแล้วกันดิ ลายนี้ก่อนสองเก้า ลายนี้น่าจะมีคนตัดราคาป่ะวะขายมาก่อนสิ อันนี้ลายอะไร normal black normal black normal white โอเค เจ็ดสองเก้า แล้วก็มีล้อ ที อี สิบห้า สิบหกล้าน เฮ้ย ล้อใหญ่ป่าวะเฮ้ยล้อใหญ่ด้วย จะลองดูว่ามันจะเข้ากับเซตดีไหม ได้ฝุ่น ไม่ค่อย ในตลาดเหลือของแค่กระจิตนึง เราเอาเจมไปขายให้ที่ที่เอาซูเปอร์ก่อนนะ ซูเปอร์ สปอยหน้าหนึ่งล้านห้าเอ้ยราคาตกนี้อ่ะ ตอนแรกขายออกไปต้องสี่ล้านสอง เพราะว่าต้องมีอะไรที่แบบราคาแพงขึ้นมา ตอนนี้ขายเก้าแปดเลย แต่มีเยอะเลย โอเคผมจะเอาจดหมายคืนมา ให้หมด จะได้เรียกอันใหม่ อะไรที่ขายไม่ออกก่อนหน้านี้วะ ลงขายไปแล้วล่ะ อันนี้ขายแล้วก็ดึงกลับมา โอเค ซูเปอร์ไปได้เลยหนึ่งล้าน นี่ราคาไม่ค่อยแพงแล้ว เท่าทุนนะเปิดแคปไปเม็ดละล้าน บางอันแปดแสน ใส่ซาโอ้ ใส่สีโคตรเยอะขายถูกมากใคร แล้วกูจะขายอะไร หนึ่งห้าเก้าแล้วกัน ดูลายซิมเพิลสิ ใส่สีดีกว่าเรา ขายแค่สองล้านเอง งั้นเราขาย สองเก้าแล้วกันเพราะเราเป็นสีแปดแบล็ก ต่อไปลายสองศูนย์หนึ่ง อันนี้เราใส่สีดี มากๆ ขายสักสามเก้าแล้วกัน ลายเก้า อันนี้เป็นสีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่มีใครขายก็สามเก้าสี่เก้าเดี๋ยว ราคาต้องแพงๆไปเลย แพงหูฉีก ลายจีถ้าพิมพ์ไมค์ขึ้นมา เออไม่มีขายเลย สี่เก้า เจ็ดเก้า ภาษีกูจะพอหรือไม่ โอ้โหเชี่ยเจมที่นี่กูมีเยอะจริงๆนะเนี่ย ลงทุนไปเท่าไหร่วะเนี่ย โอเค มันน่าจะหมดแล้วปะ ไอเราจะขายใบบิงสปาก่อนแล้วกัน ต้นทุนเท่าไหร่ตอนนี้ ต้นทุนล้านเดียว อันนี้ล้านห้า power break หนึ่งสี่เก้า ขาดทุนแล้วเนี่ย ยางหนึ่งแปดเก้า จบเลยขาดทุน แต่อันนี้ก็ราคาขึ้นมานะ สเตีย พวงมาลัย ไม่มีขายแต่ขายกันใบละล้าน ก็ขายล้านด้วยแล้วกัน ไม่ดีกว่าขายหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเลย แล้วก็ก็มีสเตียอยู่หนึ่ง หนึ่งสี่เก้า ว่าคนไม่ค่อยบิงนะเขาเน้นบิงข้ามขั้นกัน จดหมายเด้งให้เฉยเลย อันนี้ก็น่าจะไม่มีใครขายปะไม่สุดจริง ดันหลบป้ายมังกร สุด จริง แปดสี่ เจ็ดแปด ไปเอ้ยถูกอ่ะเนี่ยถูกปะ สี่สิบ คูณสิบ สี่ร้อย ปกติ เดี๋ยว เฟรมดากอน ล้อ บวกอะไรบวกศูนย์ อันนี้มันมีสองวงอ่ะเราต้อง ใส่ไปแต่วง ไอ้ของมันส่งคืนรัวๆเลย เหมือนมีอะไรขายออก เท่าไหร่นะเนี่ย หกเจ็ด เรามีสีแดงในคลังนะ ตอนนี้สีแดงราคาเท่าไหร่ เอ้าสีแดงไม่มีขายนั้น เราต้องราขายราคาต่ำกว่าสีดำ เราจะไปดูว่าสีดำราคาเท่าไหร่ หนึ่งเก้าเก้าโอ้หนึ่งห้าเก้าก็คุ้มแล้ว แต่มันขายออกยากอ่ะแล้วนะจะออกสักที แต่ผมซื้อว่าแปดแสนเก้าแสนเอง ขายเท่านี้ก่อนแล้วกันในคลังเดี๋ยวค่อยเอาออกมา แต่ในคลังก็ได้มีไม่เยอะมี สิบยี่สิบอัน โอเค เจม สองสี่เก้า แม่งราคาเท่าเดิม ขายไว้เลยสองแปดถ้าออกก็ออกไม่ออกก็ค่อยตั้งใหม่ ส่วนหนึ่งชิ้นก็คงต้องขายตามราคาตลาด ไม่เอา ขายสองแปด มันก็มีไม่ได้เยอะเลย รอส่งการ ซูเปอร์ฮอร์เนต แบ็คเปกัสซัส เอาซูเปอร์ฮอร์เนตไปก่อน เก้าสี่ วิ่งเท่าไหร่วิ่งไม่มีขายอ่ะ วิ่งก็เอาไปล้านเก้าแล้วกัน เซตสองมันเราจะมีอีกนะ ฟอลคอน เก้าแสนแล้ววะเฮียราคาตกโคตรแบบโคตรเวอร์เลย เก้าแสนเก้า อันนี้เราขายแบบราคาถูกเพราะว่าเราจะเอาของกลับมาจากตลาด ถ้าเราหาไม่เจอเราขายเอาก่อนก็ถือว่าคนได้ดวงเดียว อ้าว ไอ้เหี้ยของเด้งให้กูโดยที่กูไม่ต้องขายเลยนะ มีอะไรขายออกป่ะเนี่ย เชี่ยมันจะไม่มีอะไรขายออกเลย อันนี้จะเป็นท่อเน่า ท่อเน่าเท่าไหร่แล้ว สิบเอ็ดล้าน สามแสน ยี่สิบ เอ็ม สิบเอ็ดล้านสามแสน อันนี้สีขาวสีขาวน่าจะขายราคาเดียวกันกับสีดำ เจ็ดสองเก้า เอ้ย ใส่เดียวใส่เดียว อันนี้บูคราว เราจะมีสีแดงใส่คู่สีขาวเท่ดิ ไม่มีขาย ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้ขายสองห้าเก้าแล้วกัน เราต้องขายคานาด้วย แปดสี่เก้าแล้วกัน นี่ไงสีแดง นี่เท่ดิ เท่ ก็ไม่ค่อยนะ ข้างหลังมันเป็นขีดกันเลยไม่เท่เท่าไหร่ จะขายรถอะไร เคลียร์เจมก่อนแล้วกันลบที่วะ สี่แสนนะต้นทุนล้านหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ปกติ กำไรสองแสนเท่าเดิม ไม่มีใครซื้อไปบิงเลยเหรอ แล้วกูมีโคตรเยอะยี่สิบล้านไอ้สัส พวกนี้ขายของช้านะ หาเก็บเกียร์ทีละ ยี่สิบนาทีละสิบเจ็ดนาที เดี๋ยวเจมเยอะสัส โอเค แบบธรรมดากี่บาท สี่แสน นี่ถ้าของไม่มี อะไรขายออกเลยวะ ค่าภาษีหมดแล้วเนี่ยสเตีย นี่ของขายไม่ออกเลยนี่เหี้ยเหมือนกันนะ อ๋อนี่ไง ล้านหนึ่ง คุ้มยังไงล้าน ท่อสี่สิบห้า นี่ขายเป็นออฟเน่าให้หมดเลยก็ได้นะ เท่าไหร่เลย ห้าล้านแปด ไม่ได้อะต้องขายออฟดีๆ เจ็ดล้านเก้าไป กำลังดี สิบต่อสี่สิบห้า สามสิบต่อสี่สิบห้าก็เก้าล้านเก้าไป มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น Hall Rush ล้านสอง ห้าสิบเก้าล้านเดิม อ่าอันนี้อันเน่า อันเน่าขายห้าแปดโอเค เมื่อเราจะมี สี่สิบเอ็ดโมงยี่สิบเก้าอีกหนึ่งชั่วโมง เอาคืนมาเลย จะดูว่ามีอะไรขายออกบ้าง อันไหนสวยกว่ากัน แมทแบ็คแมทเลยแล้วถ้าใส่ในสวยวะ ก็เท่ดีนะไหนๆก็ขายไม่ออกแล้วแก้ขัดไป อันนี้เป็นไง เฮ้ยขาย ไอ้ น้ำเงินมัน ภาษีมันแพงอ่ะดิ เดี๋ยวกันค่อยกัน เดี๋ยวรอดูจดหมายฉบับสุดท้ายก่อนว่า ขายเขาออกเท่าไหร่ อ๋อมันอัลต้าไม่ได้อยู่นี่ ไม่มีขาย หนึ่งล้านเก้า ซื้อมาเท่าไหร่วะซื้อมาสองล้านเอ้ยซื้อมาล้านห้าวะเอ้ย ล้านสี่ สีแดงโอเค ได้อยู่ ค่าภาษีพอพอดีเลย สวยงาม perfect เอ้ยเราก็มาลุ้นวันนี้อีกทีว่าของขายออกเยอะแค่ไหน ถ้าของขายไม่ออกก็ ขายต่อไม่ได้ แต่ขายออกอยู่นะเป็นเรื่องปกติ หนึ่งเก้า ใบละสองหมื่นนะฮะสำหรับ โอ บี พี แซด สีแดงสเตียเมื่อกี้เราขายอะไรนะ หนึ่งสี่เก้า เบรกเราก็ขายออกไปหมดแล้วเหลือแค่อันนี้เดียว โละไปสองล้าน เราไปท่อ Z ท่อ Z เราต้องโละแล้ววะไอ้เหี้ยแม่งอยู่กับกูมานานเกินเราตั้งไว้ทำอย่างอื่นเลย สี่สิบ สี่สิบเจ็ดสิบเท่าไหร่ตอนนี้ เก้าล้าน สิบสี่สิบเจ็ดสิบ ของเราเป็น ห้าสี่สิบเจ็ดสิบ แปดล้านห้า เราไปห้าสี่สิบแปดสิบ ตอนนี้ยี่สิบล้านยี่สิบห้าโอเค อันนี้ขายสิบห้าล้านเลย นี่ขายสักสิบหกเก้า สองจุดห้า สิบห้าสิบหกเก้าไป ต่อไปฟิล์ม สองเก้า เราไปเจออะไรถูกแล้วก่อนหน้านี้ ไม่รู้ แต่ ขายอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้มันสี่สิบสี่สิบห้า สิบเอ็ดล้านเก้าแสนนะ ก็ ขายให้หมด เจ็ดหนึ่ง ค่าภาษีเราพอละเราชิลละ ผมว่าผมขายไต้ฝุ่นด้วยเดี๋ยว ลงทุนไป ร้อยล้านสำหรับสองลาย จากก่อนหน้านี้ได้ลายละร้อยล้าน เลส เก้าล้านแปด normal white normal green normal red matte black matte black อันนี้ขายสัก สามล้านแล้วกัน normal red normal red ขายกันเพียบ สีเขียว สีขาว สองจุดแปด ยี่สิบสี่ยี่สิบแปดยี่สิบสี่เก้าร้อยยี่สิบแปดยี่สิบสี่เก้าร้อยหกสิบสามล้าน หกสิบสามล้านคงหรือเปล่า โอ้ ไม่ค่อยนะ แต่ก็น่าจะขายออก หกสิบสามล้านละ พวงมาลัยเจม ลายเลยไม่มีขาย ใส่สีแบบจัดเต็ม ของเราหมดตลาดแล้วไปขายใต้ฝุ่นด้วย ฮะ อ๋อลืมไฟท้าย ก็ว่าอยู่หายไปไหนชิ้นหนึ่งวะแล้วมันทำงานได้ไง สี่เก้า B L A C K หนึ่งสอง ผมเชื่อนะว่าไต้ฝุ่นอนาคตราคาขึ้นแต่ใครขายไปเลย ไม่ขายหรอก แปดห้า หนึ่งหนึ่งเก้า อันไหนคือออฟเฮีย ออฟดี โอเค สองสี่เก้า มันก็ดีไม่สุดนะ สามสิบห้าสิบส่วนใหญ่คนเขาก็ไปเน้นทอกันอยู่ดี ขายล้านสี่แล้วกัน ไต้ฝุ่น สองสองเก้า สี่หนึ่งเก้า สิบสองล้านแปดแสน สิบแปดล้านห้าแสน สิบหกล้านเก้าแสน สิบสองล้านห้าแสน โอเค มีทั้งหมดเอ้ยกูขายสีแดงเลยแล้วกัน ไหนก็ไหนละ มีแค่นี้ใช่ไหมวะ นี่ไงมีอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีนี้อีกสองอัน เอาเรามีไข่มุกดำห้าเม็ดนั้น ไม่ทันละกูขายไปแล้ว เดี๋ยวไปใช้ก็ได้เลย ออฟมันกากขายไม่ออก หินผุพัง หกเก้า โอเค เราขายแบบเยอะๆด้วยเลยแล้วกัน หนึ่งห้าเก้า โดนตัดราคาได้ยัง ไม่โดน สามคูณหนึ่งล้านห้า สี่ล้านห้า แล้วก็ สี่หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นคูณห้าเจ็ดล้านสองแสนห้าหมื่น โอเค หมดละ ประมาณนี้นะสำหรับตลาดวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเปิดให้ดูสักหนึ่งรอบว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราไปคำนวณราคาดูว่าตอนนี้มีเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวลองมาดูคลิปต่อไปว่ามีเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้ เจอกันใหม่ครับ ไปละ บายครับ